สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนายแมงงอดอีกแล้วนะครับ ในรายการ Food Eat นะครับ เราจะมาทำอาหารเมนูที่มีชื่อว่า ข้าวราดหน้าสามสีนะ ข้าวราดหน้าสามสีเป็นยังไง ใช้เครื่องปรุงอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็มีนี่นะครับ เป็นไก่สับนะครับ แล้วก็มีไข่ไก่นะครับ แล้วก็มีกระหล่ำปีนะครับ ลวกแล้วนะครับ แล้วก็มีนี่น้ำตาล แล้วก็มีน้ำเปล่านะครับ แล้วก็มีซีอิ๊วญี่ปุ่น และสุดท้ายเป็นเหล้ามิรินนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่าอ้อขาดอยู่อย่างนึงอ่า มันต้องใช้เกลือด้วยครับ เกลือนิดนึงนะ พอดีผมยังไม่ได้ตักเข้ามานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำอ่าลงมือทำกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะทำน้ำปรุงรสกันก่อนว่า ต้องใช้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาทำน้ำปรุงรสกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำน้ำปรุงรสกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราใส่เหล้ามิรินลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วญี่ปุ่น ตามด้วยน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวเราคนๆหน่อยอัตราส่วนนี้ใช้เท่าไหร่ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลงไปในใต้คลิปให้นะครับ คนให้เข้ากันก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าหอมมากเลยไอ้ที่ได้กลิ่นหอมเนี่ย ผมว่ากลิ่นหอมซีอิ๊วญี่ปุ่นครับ หอมดีฮ่าบวกกับเหล้ามิรินด้วย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเอาไข่มาตอกก่อนนะเนาะ เดี๋ยวเราตีไข่กันก่อนนะครับ โอเค น้ำปรุงรสเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาตีไข่ก่อน ในส่วนของไข่ไก่เนี่ยนะครับ เราก็ใช้ ผมใช้สองฟองอะนะโอเคนะครับ ก็ใส่เกลือลงไปนิดนึง อ่ะมีเปลือกด้วย มีเปลือกไข่ตกลงไป ตอกไข่ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวเค็ม นะครับ จากนั้นก็ตามด้วย น้ำตาล นิดนึงเหมือนกันนะครับ จากนั้นเราก็ตีไข่ เดี๋ยวไข่นี้เราจะนำไปทอดนะครับแต่ว่า มันทอดไม่นานหรอกครับ ทอดประมาณแค่ หนึ่งนาทีไฟกลางๆนะครับคือแบบไม่ให้ไข่มันสุกมาก ตอนนี้เราเตรียม น้ำปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้ว เตรียมไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ มีหมูแล้วเอ้ยโทษทีมีไก่แล้ว นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มลงมือนะครับ ไปทำการ ปรุงนะครับทำข้าวหน้าสามสีกันนะครับเดี๋ยวเราไปที่ครัวกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเคี่ยวไก่ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวอันดับแรกเลยผมยังลืม ลืมนะครับลืมลืมเสียบปลั๊ก เตาไฟฟ้าอ่าเสียบไม่เข้าโอเคเปิดปลั๊กนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเคี่ยวที่ ไฟ อ่อนๆนะครับประมาณว่าไฟปานกลาง เดี๋ยวก็ใส่ ไก่ลงไปก่อนเลย แล้วก็พร้อมด้วยน้ำปรุงรสที่เราได้เตรียมไว้นะครับก็เทลงไปหมด โดยเราต้องคนให้เนื้อไก่มันแยกออกจากกันนะครับไม่ให้มันติดติด คือเวลาทำออกมาแล้วมันจะได้ ออกมาหน้าตาน่ากิน ตอนนี้ ก็ ไก่เริ่มจะสุกแล้วนะครับ ไก่ก็เริ่มจะสุกแล้วเดี๋ยวเราก็ให้มันสุกก่อนเลยนะครับพอสุกแล้วเดี๋ยวเราก็นำ พักใส่จานเก็บไว้ก่อนนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ เคี่ยวไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวลดไฟลงก่อน ปิดใจแล้วกันนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะครับ โดยการใส่ชามไว้ก่อน อ่ะในส่วนของไก่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะรออ่ามาทอดไข่ทีนึงนะครับ ในส่วนของทอดไข่เดี๋ยวเรามาทอดกันต่อ นะครับหลังจากที่เราคั่วไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเฮ้ยไม่ใช่ หนึ่งหนึ่งสองสาม หลังจากที่เราได้เคี่ยวไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราต่อไปแล้วก็มาทำในส่วนของไข่ไก่นะครับ โอเคใส่ไข่ลงไปเลยนะครับก็คือทำใน แบบไฟกลางๆนะครับไม่ต้องแรงมาก เราต้องคนไก่ตลอดเวลานะครับคือป้องกันไม่ให้ไข่มันติดกันนะครับ โอเค คนไก่คนไข่ไว้เลยนะครับ คนไฟอ่อนๆนะครับพอให้รู้ว่าไข่มันเริ่มจะสุกนะครับแต่ว่าไม่ให้มันสุกมากนะครับ ความจริงแล้วมันต้องใช้กระทะที่เล็กกว่านี้นะครับแต่พอดีว่า <laughs> ที่บ้านกระทะ มีใบนี้อยู่ใบเดียว โอเคครับพอละปิดก่อน ทีนี้ก็อาศัยความร้อนจาก กระทะที่ค้างอยู่นะครับทำให้มันสุก โอเค ไข่ก็ได้ที่แล้วนะครับ นะครับหลังจากที่ไข่ได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็ตักขึ้นมาเก็บไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะนำไปตกแต่ง โอเค ขั้นตอนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปที่โต๊ะอาหารกันเลยดีกว่านะครับว่า เราจะตกแต่งยังไงให้มันได้ที่มีชื่อว่า ข้าวราดหน้าสามสีนะครับเดี๋ยวเราไปที่โต๊ะอาหารกันเลยครับ ต่อมานะครับก็เป็นขั้นตอนการแต่งหน้า นะครับของข้าวราดหน้าสามสีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าข้าวราดหน้าสามสี นะครับก็มีนี่สีที่หนึ่งเป็นสีของ ไก่นะครับคั่วไก่ สีที่สองนะครับก็คือเป็นสีของ ไข่นะครับ ที่เราเพิ่งทำเสร็จกันมานะครับ ต่อมาก็เป็นสีของผักนะครับ โอเค เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมนะหน้าตาน่ากินไหม นี่แหละครับข้าวราดหน้าสามสีนะครับที่เขาเรียกว่าข้าวราดหน้าสามสีก็คือมีสีของ ไก่คั่วนะครับหรือว่าคั่วไก่ นะครับ แล้วก็เป็นสีของไข่นะครับ แล้วก็มีสีของผัก นะครับ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนี่เลยข้าวราดหน้าสามสีนะครับ เป็นไงบ้างครับพี่น้อง <laughs> หน้าตาน่ากินนะครับ หอมด้วยอ่ะ ก็คือสีที่มีสามสีก็คือสามสีนะครับก็คือมี สีของเนื้อไก่นะครับ แล้วก็มีสีของไข่ แล้วก็สีของผัก นะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็ขอจบการทำ อาหารแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ดูจบแล้วอย่าลืม กด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปว่าผมจะนำเมนูอะไรมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอจบการทำอาหาร ข้าวราดหน้าสามสีแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ